ปัจโจโตตา โท ปฏิปโตโมตโตตาตาตาโลสุเมโทอาปฏิโป สุชาโต สาภโลกาโกปิยตาสีนรา อาตาตาติกาลุนิโก ตามตาติ โนโท เสตาโทอัตโมโลเกติโสจวัฏตัง โอโสจวรโท โพ วิปัสเสจโตปโมสิเกกาปหิโต ทาเวสโพสุขทายโกกกุสัน ตาตวาโห โกนาคมโนละนัน กาตโป ติริตัมปันโน
ที่จะไปรีบ
ยโปภโวเอเต
คือ
จัญเยจะสัมพุท
แต่ก่อนผู้หญิงไง
ตตโกตโยตาเป โพธา ตมตมาตา
เวลา
โพธามเหติกาตาเปทัสสะพโลเป เวสาลาเกอุปาคตาตา ชานาติอาตาปันนานะโมตมัง อนาทานทานเตเตปริตาสุวิสา ธรรมจักกังปวัตเตติโลเกอาปฏิวัติ
ยังโอเปตาพุทธ
ธรรมเมหิอาทาลตยินายกาตวันติสลากโน
เมตา
ทิตยานุปยัญ
นาตราปยามะ
ปะปายโสปะปะ
ตาเพเตมุนิกุญจราพุท สัพพญโนเอเต เอ
เก นะ
สวาจิ
นามหาปะปามหาเต ชามหาปัญญา
มหาปะลาม
มหาการุณิกาเทราตาเปตานาสุขาวหา
เยปา
นาท ปฏิทาจตานาเตนะจะปานินางคติพันโต
มหา
ตาตาสรณาจะหิเต
สิโนสเทวกาสโล กาสาเพ เท ปลายนาเตสาหังเปียสาปาเต
วัน
ทามิปุริโสตเมวจตามนัสสา
เนว
วันทาเมเตตถาคเตสยเน
อา
สเนตาเนกมเนจาปิตาปทาสทา ลาคันโตโพธาสันติกาลา
วัน
เตหิตวังลาขิโตสันโตโมโตสัพพเยนะจัตตามโลกวิธิมุต ตาปสันตาภวัชิโต
สั
ภเวรมติกันโตเทพุโตจตุวังภวเต
สันตเจนะ
สีเลนะคันติเมตตาภะเลนะจะเตปิโตเมอนุรัก
โตอาโลกเยนะสุเขนะจะ
ปุราติมัสมิงนิตาภาเกตาติโพ มเหติกาเตปิโตเมอนุรักขันโตอา
เย
เยนะโสเกนะจะทากินัสมิงนิตาภา
สันติเทวา
มเหติกาเตปิโตเมอนุรัก
โต
โตอาโลกเยนะโสเกนะจะปาจิมัสมิง
ทิสาภาเก
สันตินาคามเหติกาเตปิโตเมอนุรักขันโตอา
โล
เยนะโสเกนะจะอุตตรสมิงทิสา
ภาเกสัน
ติยาคามเหติกาเตปิโต อนุรักขันโตอาโล
เยนะสุเขนะจะ
ปุริมติสาทตาลาโตทาขิเนนวิโร
นะโก
ปัจฉิเมนวิโรป
โค กุเวโร อุตรังทิสัง ตังโลเกมหาราชาโลกปา ยาสาสิโนเตปิโต อนุรัก ตุอาโล อากาสาธาจะโภมาตาเทวานาคามเห
ตอนนี้อยู่ในช่วงสวดมนต์ต้อนรับปีใหม่นะครับ ที่วัดกวิศราราม จังหวัดลพบุรีนะครับ วัดกวิศราราม จังหวัดลพบุรีนะครับ ก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญทุกคนด้วยนะครับผมปีเก่าผ่านไปแล้ว ปีใหม่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สิ่งไม่ดีก็ขอให้ ไปกับปีเก่าน้อมกลับต้อนรับสิ่งใหม่ในปีใหม่ ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับ แล้วก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกๆคนด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ
เมสรณังวรังเอเต จวันเจนะโหตุเตชยมังคลังนาติเม สรณัง อัญญาสังโฆเมสรณังวรังเอ
เต นะสัจวาเจนะโหตุ
เตชยมังคลังยังเกียรติรัตนังโลเก จติวิวิตังมุตุรัตนังพุทธสมัง
นาติตาสมาโสติ
ภวันตุเตยังกินติรัตนังโล วิจติวิวิตังมุตุรัตนังธัมมสมานาติตัสมาโสติภวันตุเตยังกินติรัตนังโลเก วิจติวิวิตังมุตุรัตนัง สังฆสมานาติตัสมาโสติภวันตุเต สังฆตวาพุทธรัตนังโอสถังโอตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานังสันตุปันตวา สัพเพโส คาโวปตเมตุเต สังฆตวาธัมมรัตนังโอสถัง ตมังวรังปริลาภุปตมนัง
เตเช นะโสตินานาตัสสุปัตตวาสัพเพพยาโว สเปตุเตสังกตวาสังฆรัตนังโอสทังโอธรรมวรัง อุทยังปาวุทยังสังฆเตเชนะโสตินานาตัสสุปัตตวา เพโร วุปสเมตุเตสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติขายุโกภวะภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง
ขณะนี้เวลา 23:36 นาที ก็หยุดพักสักระยะหนึ่ง เพื่อผ่อนคลายอิริยาบถสัก 10 นาที เชิญท่านใดจะทานข้าวต้มหรือจะไปทานอะไรก็ ด้านในไม่กลัว ก็มีข้าวโพดต้ม โดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิรสุนทร เจ้าวัดวัดกวิสาราราม
ก็ตอนนี้นะครับอยู่ที่วัดกวิสรารามนะครับจังหวัด
ต้มส่งมาให้ เป็นของโรงเรียนพินิจศึกษา
ลพบุรีแล้วนะครับแล้วที่สำคัญนะครับก็อยู่ในช่วงของการพักเบรกนะครับที่นี่ก็จะแบบ
ปลูกที่โรงเรียนมั้ง เชิญด้านในคุณโยมไปทาน
เขาเรียกว่า so flexible สำหรับการสวดมนต์ก็คือ
10 นาที ก็ผ่อนเปลี่ยนอิริยาบถทุกท่านไม่ต้องเกรงใจวันนี้
สวดมนต์ ด้วยหัวใจที่แท้จริงแล้วก็สวดมนต์แบบผ่อนคลายสบายๆนะครับถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสมาที่จังหวัดลพบุรีโอ๊ตขอแนะนำเลยว่าที่นี่นะครับเป็นอีกหนึ่ง
คุณโย มวันนี้โยมนี้กับ ญาติ ครอบครัวที่ตังเม
destination สำหรับการท่องเที่ยวแล้วก็สำหรับการศึกษาประวัติศาสตร์ต่างๆรวมถึง
ข้าวต้ม ไม่ต้องเกรงใจคุณโยมเดินเข้าไปข้างในเลยมีข้าวต้มมีอะไรมีโอวัลตินกาแฟขนม
วัฒนธรรมและก็ศิลปะบอกเลยว่าข้างในโบสถ์เป็นโบสถ์มหาอุดที่สวยงามมากๆทั้งพระพุทธรูปปางมารวิชัยแล้วที่สำคัญ
ในถั งก็มีน้ำ เครื่องดื่มรสชาติต่างๆคุณโยมไม่ต้องเกรงใจ
นะครับ เป็น ศิลปะที่เป็นโบสถ์มหาอุดแล้วก็ข้างในคือเขาเรียกว่าอะไรมีจิตรกรรมที่สวยงามมากๆเลยหากใครมีโอกาสก็แนะนำแล้วก็
มาวัดแล้วเรากิน ให้อิ่มท้องด้วยอิ่มใจอิ่มบุญอิ่มท้อง ก็เดี๋ยวสัก 10 นาทีจะเทศ
ขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับสิ่งไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ไปกับปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่กับสิ่งที่ดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับก็
ฝั่ง ขวามือครับ พระอุโบสถเชิญไปรับประทานข้าวต้มจ้ะ เดี๋ยวจะเหลือ
ขอร่วมอนุโมทนาบุญสาธุกับทุกคนด้วยนะครับแล้วก็
ถึงเมรุนะโยมนะไปทานด้วย
สวัสดีปีใหม่ 2569 นะครับขอให้เฮงๆรวยๆปังๆแล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจมีข้าวต้มร้อน
ทั้งตลอดปี 2569 และตลอดไปครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลงไลฟ์สดงั้นแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้
แล้วไม่ต้องรีบมันร้อนนะ 10 นาทีจะทันหรือเปล่า
สวัสดีปีใหม่ครับ
ไม่ต้องรีบจ้ะ